นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธกสคนที่ สิบสาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหก ที่กรุงเทพมหานคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มต้นทำงานที่ธกส เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตำแหน่งพนักงานสินเชื่อ สาขาท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลังจากทำงานอยู่ในพื้นที่ สอง ปี สอบเปลี่ยนสายงานมาปฏิบัติงานที่สำนักงานใหญ่ฝ่ายคอมพิวเตอร์ และปฏิบัติงานด้วยความสามารถอย่างเต็มที่ มีความก้าวหน้าตามลำดับ ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดดิจิทัล ผู้ช่วยผู้จัดการสายงานเทคโนโลยีและสารสนเทศ และรองผู้จัดการด้านกลยุทธ์ดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้วยความตั้งใจขับเคลื่อนงานธกส ให้เป็นสถาบันการเงินที่สนับสนุนภาคการเกษตรและพัฒนาชนบทไทย จึงสมัครสรรหาผู้จัดการธกส และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการธกส เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปีในรั้วธกส นายธนารัตน์ได้ขับเคลื่อนงานสำคัญมากมาย อาทิ โครงการ Core Banking System หรือ ซี บี เอส การปรับปรุงระบบธนาคารให้เป็นมาตรฐานสากล รองรับการพัฒนาธุรกรรมทางการเงินในปัจจุบัน และที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น เอ ที เอ็ม เครื่องปรับสมุดบัญชี เครื่องรับฝากเงิน พัฒนายกระดับธกส A-Mobile Plus เสริมศักยภาพการทำธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบดิจิทัลแบบครบวงจร เพื่อรองรับสังคมแบบดิจิทัลและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ มุ่งสู่ Cashless Society และ Digital Banking อย่างสมบูรณ์แบบ สร้างเครือข่ายทางการเงิน หรือ Banking Agent เพื่อให้ลูกค้ามีทางเลือกในการทำธุรกรรมที่มากขึ้น รวมไปถึงโครงการ White Label เอ ที เอ็ม กับธนาคารกรุงศรีอยุธยาและธนาคารกรุงไทย เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้า เข้าถึงบริการทางการเงินได้สะดวก และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการใช้บริการตู้ เอ ที เอ็ม ระหว่างธนาคารหรือข้ามเขต ขณะเดียวกันได้เร่งช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านมาตรการต่างๆของธกส เช่น โครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร ห้า ชนิด ประกันภัยข้าวนาปี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประกันภัยโคนม โคเนื้อ และชาวประมง สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว สินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมง และสินเชื่อเพื่อพัฒนาเกษตรแบบแปลงใหญ่ มาตรการรับโอนทรัพย์สินหลักประกันเพื่อชำระหนี้ หรือพักทรัพย์พักหนี้ สินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตร เป็นต้น จากความพยายามในการยกระดับมาตรฐานการให้บริการลูกค้า รวมไปถึงการพัฒนาทักษะบุคลากรให้มีความเป็นเลิศอย่างรอบด้าน ทำให้ธกสได้รับการยอมรับจากองค์กรต่างๆ และได้รับรางวัลมากมายอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ ที่มีความโดดเด่นด้านลูกค้า หรือ Thailand Quality Class Plus Customer ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศที่มีความโดดเด่นด้านบุคลากร หรือ Thailand Quality Class Plus People ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ Integrity and Transparency Assessment ไอ ที เอ ระดับดีเยี่ยม รางวัลการตรวจประเมินมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก หรือ Government Easy Contact Center จี อี ซี ซี ระดับก้าวหน้าและระดับพื้นฐาน ในช่วงเวลาการดำรงตำแหน่งผู้จัดการ นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ซื่อสัตย์ สุจริต กอบกับความสามารถในการเป็นผู้นำ และการบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ธกสก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยความตั้งใจที่จะสืบสานปณิธานของพวกเราชาวธกส เพื่อยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ